พ่อลูกเล่งหงจะชวนคุณครับ ตามเราไปกับทริปมูให้เฮงกันนะครับ
ครับ
พ่อลูกเล่งหงทริปนี้เราจัดมูแบบเต็มๆเลยนะครับใครที่ชอบไหว้พระชอบสายมูนะครับ
ครับผม
เราจัดไปมูกันที่พม่า สี่ วัน สาม คืนด้วยกันนะครับผม
เฮงแน่นอนฮะ
ไปพม่าเราไปมูอะไรกันบ้างที่นี่เลยครับ พระมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นเองนะครับ พระมหาเจดีย์องค์นี้เนี่ยเป็นทองคำทั้งองค์เลยนะครับ ตามประวัติศาสตร์ก็คือจะมีการบรรจุของพระเกศาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาไว้อยู่ที่นี่เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับ ด้านรอบของเจดีย์แห่งนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ต้องไปไหว้พระประจำวันเกิดเราเราต้องเอาน้ำเนี่ยไปรดพระ
ใช่ครับ ใช่
ประจำวันเกิดของเราขอพร
แล้วก็มีหลายมุมหลายทิศ ทุกทิศเนี่ยเฮงหมดเลย
ใช่แล้วครับผม แลนด์มาร์คที่สองที่เราจะพาคุณไปมูกันนะครับ นั่นก็คือองค์พระธาตุอินแขวนนั่นเองครับ
ครับ
ต้องบอกว่าองค์พระธาตุอินแขวนองค์นี้นะครับเป็นก้อนหินที่มีน้ำหนักถึง ห้าร้อย กว่าตันนะ
อืม
ตั้งอยู่บนหน้าผา และก็มีการปิดทองเนี่ยรอบของก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับ ที่สำคัญครับการขึ้นไปกราบสักการะพระธาตุอินแขวนไม่ได้ง่ายนะครับ
ครับ
ขึ้นรถกระบะครับ เปิดประทุนนะครับ เป็นรถหกล้อครับ แล้วก็เอาไม้พาดแล้วก็นั่งกันไปสนุกสนานกุ้งเก้งกุ้งเก้งขึ้นไปบนยอดเขาแห่งนี้เลยนะครับ
ครับ
และเขาบอกว่าเวลาเราไปถึงที่พระธาตุอินแขวนแห่งนี้ ถ้าจะมูให้เฮงต้องไปกราบทั้งหมด สาม รอบนะครับ
ครับ
ไปถึงรอบเย็นปุ๊บเราขึ้นไปกราบสักการะก่อนเลย เสร็จแล้วก่อนค่ำก่อนนอนเนี่ยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งประมาณสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนะ แล้วตีสี่กลับไปขอพรอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่าพระธาตุอินแขวนเนี่ยผมไปมาหลายหลายครั้ง ทุกครั้งเนี่ยคนที่ตามไปกับผมเขาบอกว่าไปแล้วเฮงดีเฮีย ไปแล้วอยากไปอีกมีความรักและอยากจะกลับไปอีก วันนี้เราจัดทริปชวนคุณไปไปด้วยกันนะครับผม
และเรานะครับก็ยังพาไปกราบสักการะเจดีย์ชเวมอดอครับ หรือพระมหาเจดีย์มูเตานะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของหงสาวดีนั่นเองครับ
และทริปนี้ครับเราจะชวนคุณไปครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับที่คนไทยยังไม่เคยไปนะครับกับวัดนี้ครับวัดใจกะเลาะนะครับเป็นที่เล่าขานกันว่าที่วัดใจกะเลาะแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของพระอัฐิของพระสุพรรณกัลยานะครับพี่สาวของพระนเรศวรนั่นเองนะครับผม
กราบสักการะขอพรครับเจดีย์เจ้าทัดจีนั่นเองนะฮะ หรือว่าพระนอนตาหวานนั่นเองนะครับ โดยมีขนาดความยาวขององค์เนี่ยถึง เจ็ดสิบ เมตรเลยครับ แล้วก็ยังพาไปกราบขอพรครับ เทพทันใจครับ ซึ่งชาวพม่าเนี่ยให้ความเคารพเป็นอย่างมากแล้วครับ แล้วก็ให้ความนิยมในการมาขอพรครับ หรือว่าอธิษฐานนะครับ สิ่งใดเนี่ยสมความปรารถนานั่นเองนะ และทุกทริปนะครับที่เราเดินทางไปกับเราพ่อลูกเล่งหงนะฮะ บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องการกินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการกินแบบจัดเต็มสไตล์พ่อลูกเล่งหงแน่นอนครับ และเรื่องการนอนนะครับผมการพักผ่อนนะฮะก็บอกได้เลยว่าทริปนี้จัดเต็มโรงแรม ห้า ดาว หายห่วงแน่นอนครับ
ครับผมเรานอนโรงแรมห้าดาวสองคืนและนอนอีกหนึ่งคืนนะครับบนพระธาตุอินแขวนนั่นเองครับเดินทางวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนะครับในราคาเพียง
หนึ่งหมื่
มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รับจำนวนจำกัดนะครับ ใครนะครับสนใจจะเที่ยวกับเราทริปนี้ติดต่อเข้ามาด่วน หรือทริปอื่นๆที่เราจัดขึ้นมานะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอดทาง Facebook ทางโทรศัพท์เราได้เลยนะครับผม
ทริปนี้ครับเที่ยวจัดเต็มโรงแรมดีอาหารอร่อยครับ เรื่องกินเรื่องเที่ยวครับ ไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหงนะครับ
แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับ